เดี๋ยวนี้กีฬามันก็คืออาชีพ พอแข่งไปแข่งมาประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงสิ่งที่ตามมาคือรวยรวยรวยสาวๆตามมาเพียบ โอ้ยใจเย็นน้องช่วยหน่อยช่วย
อ้วนอ้วนเดี๋ยวไว้หน่อย
ว่าให้อ้วนวะพี่ไม่ได้อ้วนพี่แค่ไม่ได้ขี้มา5 ปีแค่นั้นเองบอลใช่ไหม ครับ เฮ้ยน้องไอ้พวกนั้นคือใครเนี่ย
อ๋อพี่เขาเป็นนักกีฬาแฮนด์บอลของโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมอ่ะพี่
ใช่ค่ะ ยังมีของระดับจังหวัดแล้วก็ประเทศด้วยนะคะ
เฮ้ยโรงเรียนนี้ไม่ธรรมดาเลยอะแต่ว่าหน้านี่หน้าเป็นหน้าเล่นแฮนด์บอลของเขานะโครงหน้าได้เลยนะเหมาะกับเป็นลูกแฮนด์บอลให้เขาเล่นเลย เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่ไปถามพวกเขาดีกว่าว่าจริงเปล่าถ้าเกิดว่าไม่จริงนะเตรียมเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้พี่เลย โดน
You can't run the race, the pace is too fast, it just won't last.
เขาบอกพวกเรานี่เป็นนักกีฬาของโรงเรียนไปกวาดแชมป์มาแล้วแถวนี้ถ้าพูดถึงสุวรรณไม่มีใครกล้ากับเราเลยจริงเปล่า
จริงครับ
นี่ใส่เสื้อมีธงชาตินี่ทีมชาติมาเนี่ย
ทีมชาติครับ
ตอนสมัยที่เราเรียนอยู่เนี่ยที่สุวรรณารามเขาสนับสนุนเราอย่างไงบ้าง
ถ้าเป็นก็อาจจะมีค่าเทอมให้แล้วก็มีค่าทุนอาหารกลางวันสำหรับเด็กที่ขาดแคลนนะครับ
สรุปว่าโรงเรียนนี่ก็สนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์สนาม
ครับ
อันนี้ถือว่ามาตรฐานไหม
มาตรฐานครับ
ไม่ได้เป็นทีมชาติกับเราเป็นทีมชาติเนี่ยเรื่องหญิงมันมีความแตกต่างไหม
มีครับมีเยอะถ้าไม่เล่นกีฬาคงจะอ้วนเหมือนพี่ผมว่า
โอ้ยขอโทษในเนี้ยใครเคยมีแบบสาวๆในโรงเรียนไปแอบให้ของขวัญ ตอนนี้เขาให้อะไรมา
ตุ๊กตา
ทุกวันนี้ได้เจอเขาบ้างยัง
เจอครับ
ทุกวันนี้คบกันอยู่ไหม
เปล่าครับ
ทำไมอ่ะ
เอาคบกับคนอื่น
ต้องถามดีกว่าว่าเด็กเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเป็นนักกีฬาเนี่ยเขาคิดว่าอยากให้นักกีฬาเพศไหนมาจีบเขาและเพราะอะไร แล้วสาวถามหน่อยเถอะอยากจะให้นักกีฬาประเภทไหนมาจีบเราแล้วเพราะอะไร
รักบี้ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นรักบี้อ่ะ
ขนาดลูกบอลเขายังห่วงเลยอ่ะ เป็นแฟนกับหนูเขาก็ต้องห่วงดิ
และในชีวิตจริงมีใครมารักหรือยัง
ยัง <laughs> มีค่ะ
ที่บ้านมีกระจกปะล่ะ ไปส่องบ้างนะ นักกีฬาดี
ยิงปืนค่ะ
เราจะได้มีกันและกัน
คือเขาต้องซื้อให้เรากระบอกหนึ่งด้วยแล้วถ้าเกิดทะเลาะกันก็
ยิงกัน
ยิงกัน
ว่ายน้ำถ้าว่ายเขาเยอะดี
ท่าไหนของการว่ายน้ำที่เรารู้สึกว่าเซ็กซี่มากมันสยอง
ผีเสื้อต้องติดปีกด้วยนะตอนว่ายอ่ะต้องติดปีกด้วยแบบ
แกชอบเขาแต่เขาอาจจะกลัวแกถ้าแกว่ายท่า
นักกีฬาขี่ม้าครับ
คือชวนเขาควบ
ชวนเขาควบ
เอะอาจับให้ควบ
เว้ยเอาเลย
กินข้าวไว้ควบเลยนอน
ไม่ควบครับนอนครับพักผ่อนนะพักผ่อน
ครับนักยิมนาสติกแล้วกันครับ
อ๋อแล้วมีลีลงลีลา
ใช่ครับท่าเยอะ
ท่าไหนที่เราชอบมากที่สุด
ฉีกขาครับฉีกขา
หน้าตาไม่น่าเป็นคนอย่างนี้ไม่น่าคุยกับผู้ชายเลยจิตใจเราต่ำลงเยอะเลยสาวๆจ้าถ้าเกิดว่านักกีฬามาจีบเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นนักกีฬาประเภทไหนที่เราจะชื่นชอบเป็นพิเศษจ้ะ
นักฟุตบอลแล้วกัน ส่วนใหญ่นักฟุตบอลหล่อไง
นักบอลที่ไหนหล่อ
ต่างประเทศไงตอเลสอย่างเงี้ย
ชอบแนวผมทองหน้าเรียวๆหน่อย ยาวๆยาว
ยาว
ๆผมยาว
นักฟุตบอลเหมือนกัน ก็เลี้ยงลูกเก่ง
คือเรียกว่าเราจะมีหน้าที่ไขไว้ให้เขาอย่างเดียว
ชอบกีฬาแฮนด์บอล
ชอบใครในทีมหรือเปล่า
ชอบพี่โต้ง รักนะ อยากดูตอนพี่เขาถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อมากจริงๆ
ชอบบาสเกตบอลนะคะเวลาโยนลูกบอลสูงๆอ่ะเขาจะเห็นแบบร่างกายแข็งแรงอ่ะ
ทำไมไม่ชอบพวกนักเพาะกายอะไรอย่างเงี้ยว่ายน้ำไงไม่เยอะไปกำลังมีซิกแพคกำลังดีไม่ชอบเหรอ
ไหล่กว้าง
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ไม่ชอบผู้ชายไหล่กว้างเหรอ
ไม่ชอบ
เหมือนเกย์เลย
ผู้ชายไหล่กว้างเป็นเกย์ เอาผู้หญิงไหล่กว้างเป็นอะไร
ไม่รู้
ถ้าผู้หญิงไหล่กว้างไปดูมาเลยมันเป็นกระเทยแน่นอน
นักเต้นลีลาค่ะ
นักเต้นลีลาดทำไมต้องเป็นนักเต้นลีลาด้วยอ่ะ
เอลพิวค่ะพี่
อย่างพี่พอได้ไหมพี่แล้ว
พี่ต้องไปฝึกอีกนิดนึง
พี่ต้องไปฝึกหรือพี่ต้องไปลดความอ้วนฮะ พี่ต้องการว่าพี่ไปลดความอ้วนใช่ไหม อารมณ์เสีย
นักบาสค่ะ
นักบาสทำไมอ่ะ
จะได้เป็นห่วงเขาอะไรอย่างงี้
แชร์บอลค่ะ
ทำไมอ่ะ
จะได้มีคนคอยมาแชร์ความรักให้เรา
เวลากุ้มเนี่ยสิวมันจะมาแต่ไม่เป็นไรครับเพราะนี้น้องมีตัวช่วย พอเป็นสิวอย่างนี้ปั๊บมันจะมีรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวแล้วหายากไหม
ยากมาก
ยิ่งเราเป็นคนผิวขาวเนาะ
ใช่เห็นชัดมาก
นี่ไงต้องใช้ตัวช่วยน้องจัดการเลย
ฮีรูสการ์ของแอคเน่สิวหายเมื่อไหร่จัดเต็ม
ฮีรูสการ์โพแอคเน่สิวหายเมื่อไหร่จัดเต็ม
นี่คือความเห็นครับของน้องๆโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมวันนี้เราบุกมาถึงที่นี่ครับอย่าลืมครับสามารถติดตามวิธีการดูแลตัวเองโดยเฉพาะเรื่องราวของสิวที่ facebook.com/hiruscarpostacne หรือติดตามง่ายๆครับในรายการของเราที่ www.tvwaimun.com หรือที่ YouTube ของคุณครับ youtube.com/tvwaimun นั่นเอง วันนี้หมดเวลาของเจ้าไรแดกแจ็คไรเดอร์ครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีดิพวกเราสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยครับสวัสดีหน่อย